หลายปีครับ 4 ปี 5 ปีแล้วครับ ตัวนี้ที่เชื่อมไป ยังไม่ได้เปลี่ยนจักเทื่อ มีแต่สลับ โอเคครับ ไม่ได้เปลี่ยนครับ มันจะเปลี่ยนสามครับ เดี๋ยวรอไปซื้ออยู่ครับ สว่างครับ โอเคครับผม 안녕하세요 สวัสดีครับ พบกับโป๊ะสายป่วงสกลนครครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนผานรถไถครับ เดี๋ยวลูกค้ากำลังไปซื้ออยู่ครับ ซื้อผานครับ ของ L40 ครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ นี่ครับผม รอบก่อนเชื่อมไปครับ เชื่อมไปแล้วมันใช้งานได้หลายเติบอยู่ครับ แต่แตกครับ มันบ่ค่อยอยู่นะครับ เชื่อมครับ แต่ว่าแก้ไขฉุกเฉินครับรอบก่อน ตอนนี้เปลี่ยนครับ เปลี่ยนหนึ่ง สอง สาม สามใบครับ เปลี่ยนไปได้สามใบครับ L40 ครับ เดี๋ยวลุยกันเลยครับ โอเคครับผม ครับ โอเคครับ ลุยกันเลยครับ ลุยเลยครับ เดี๋ยวรอรื้อ รอผานครับ เดี๋ยวเพิ่นไปซื้อผานครับ โอเคครับต่อครับผมลองจากล้อผ่านมา6 ชั่วโมงครับไปซื้อครับ สงสัยไปฮอดกรุงเทพครับ หรือว่าพากันไปเลาะร้านอาหารกันไปจัก
แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ไป
ไอ้ที่ว่าผมไปน้ำผมรู้ไปจักครับว่าไฟใส่นะ
เด้ก๊อกน้ำนะ ไม่คุกได้ครับ ไม่ใส่ครับคุกเลย
อายุหาขนาด
มันใส่คุกแล้วนะ
ใส่ส้นซองไว้เลย
ได้ครับ
บอดีว่านะขอไปเฮ็ดกรุ๊ปจากอันอยู่
โอ้ครับเป็น 20
ใส่ตัวสองนะ
ตัวนี้บุ้มเลย
เดี๋ยวจับแป๊บนึง
ดีป่ะ เออ
ครับผมจบไปแล้วครับที่เปลี่ยนผานครับงานเร่งด่วนครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับอันยองซิโย